สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนนะคะ เมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปีแล้วนะคะ จะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาอธิบายหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการรับบำเหน็จกับรับบำนาญนะคะ ตอนก่อนอื่นเรามาดูอัตราเงินสมทบที่ผู้ประกันตนออกเงินสมทบก่อนนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่สามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของกรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพ ซึ่งเราก็จะจ่ายในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า นะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของกรณีสงเคราะห์บุตร กรณีชราภาพ ซึ่งเราก็จะจ่ายในอัตราร้อยละสามนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการรับบำเหน็จชราภาพอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะ ส่วนที่สามเราก็จะจ่ายในส่วนของกรณีว่างงานที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า นะคะ ซึ่งต่อมาเรามาดูในส่วนที่สอง กรณีที่เราจ่ายสมทบไปในส่วนของกรณีสงเคราะห์บุตรและชราภาพนะคะ ซึ่งผู้ออกเงินสมทบนะคะ ก็จะมีผู้ประกันตนเราก็จะออกเข้ากองทุนร้อยละสามนะคะ และก็นายจ้างช่วยออกอีกร้อยละสาม และก็รัฐบาลช่วยออกอีกร้อยละหนึ่งนะคะ ต่อมาเรามาดูหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์บำนาญชราภาพนะคะ เงื่อนไขที่หนึ่งต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะคะ ไม่ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามนะคะ ข้อสองต้องมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ ข้อสามความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลงในกรณีที่เรายังทำงานอยู่นะคะ ก็ยังไม่สามารถรับสิทธิกรณีบำนาญชราภาพได้นะคะ ต่อมาเรามาดูประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพนะคะ กรณีเราจ่ายมาแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะคะ เราก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนในอัตราร้อยละยี่สิบของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะคะ ในกรณีที่เราจ่ายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะคะ เราก็จะได้รับเพิ่มอีกในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้า นะคะ ในทุกๆ สิบสอง เดือนนะคะ หรือ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ ตัวอย่างการคิดประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพ ในกรณีที่นายกมีฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งมาแล้ว สิบห้า ปี ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคูณ ยี่สิ เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนายกก็จะได้รับบำนาญชราภาพเดือนละ สามพัน บาท ซึ่งรายละเอียดการคำนวณบำนาญชราภาพสามารถติดตามได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพและสูตรไว้ด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ นายขอมีฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ส่งมาแล้ว ยี่สิบ ปีนะคะ เราก็จะไปหาเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับก่อน สิบห้า ปีแรกนะคะ เราก็จะได้รับที่ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ ต่อมาอีก ห้า ปีหลังนะคะ เราก็เอา ยี่สิบ ลบ สิบห้า ก็จะได้ ห้า ปี คูณกับ หนึ่งจุดห้า ใน ยี่สิบ ปีเราก็จะได้รับอัตราร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ เราก็นำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคูณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ดังนั้นนายขอก็จะได้รับบำนาญชราภาพเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ ไปจนกว่าจะเสียชีวิตลงนะคะ แล้วถ้าเกิดในกรณีที่เสียชีวิตภายใน ห้า ปี เราจะได้เงินช่วยเหลือต่อหรือไม่ เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะมาดูรายละเอียดกันต่อนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์บำเหน็จชราภาพ ข้อหนึ่งนะคะ ต้องจ่ายเงินสมทบไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็คือต่ำกว่า สิบห้า ปีเต็มนะคะ ก็ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ หรือเป็นผู้ทุพพลภาพ หรือถึงแก่ความตาย ซึ่งแต่ละเงื่อนไขก็จะมีสิทธิ์การได้รับบำเหน็จชราภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตามต่อในคลิปถัดๆไปนะคะ ต่อมามาดูประโยชน์ทดแทนกรณีบำเหน็จชราภาพนะคะ ในกรณีที่เราจ่ายเงินสมทบต่ำกว่า สิบสอง เดือน ก็คือจ่ายแค่ปีเดียว สามารถรับบำเหน็จชราภาพได้นะคะ ตามเงื่อนไข สาม เงื่อนไขคือ อายุครบ ห้าสิบห้า แล้วก็ลาออกจากความเป็นผู้ประกันตนก็จ่ายได้นะคะ ซึ่งในกรณีนี้บางคนบอกว่ารับบำเหน็จไปแล้วจะไปทำงานต่อได้ไหม ทำงานต่อได้ค่ะ แล้วเมื่อลาออกล่ะจะรับบำเหน็จอีกได้ไหม ก็รับได้นะคะ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราก็จะมาดูในคลิปถัดๆไปนะคะ ต่อมาเรามาดูนายคอนะคะ นายคอจ่ายเงินสมทบมา สิบเอ็ด เดือน ฐานเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตามอัตราเงินสมทบที่นำเข้ากองทุนชราภาพนะคะ จะจะเข้าในอัตราร้อยละสามต่อเดือน ดังนั้นนายคอก็จะได้รับบำเหน็จชราภาพนะคะ ในอัตรา สามพัน บาทนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเงิน หนึ่งหมื่น ก็คือฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท คูณ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณ สิบเอ็ด เดือน นายคอก็จะได้รับบำเหน็จชราภาพ สามพัน บาท ต่อมาเรามาดูในส่วนของกรณีที่เราจ่ายเงินสมทบมาเกิน สิบสอง เดือนขึ้นไป แต่ก็ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะคะ เรามาดูว่าเราจะได้รับบำเหน็จชราภาพ ซึ่งเราจะได้รับทั้งในส่วนของเงินสมทบที่ผู้ประกันตนจ่าย นายจ้างจ่าย และก็ประโยชน์ทดแทน ตามสำนักงานประกันสังคมประกาศกำหนดนะคะ ต่อมานะคะเราก็มาดู ตัวอย่างการจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีบำเหน็จชราภาพในกรณีที่เราจ่ายเกิน สิบสอง เดือนมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาดูว่าเราไม่ต้องคำนวณบำเหน็จชราภาพเลยนะคะ แต่เราสามารถเข้าไปดูในระบบได้เลยนะคะ ซึ่งระบบอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราจะ มาแนะนำในคราวถัดไปนะคะ ในระบบนั้นก็จะบอกเลยนะคะว่าปีที่ชำระ รายปีนะคะจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตน อันนี้คือเงินสมทบเราร้อยละสามนะคะ เฉลี่ยนะคะร้อยละสามแล้วก็เงินสมทบของนายจ้างนะคะ ซึ่งเราจ่ายเท่าไหร่นายจ้างก็จะจ่ายเท่านั้นนะคะ แล้วก็เงินสมทบของรัฐนะคะ ซึ่งเป็นไปตาม ประกาศกำหนดของประกันสังคมนะคะ แล้วก็ยอดเงินรวมรายปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนบำเหน็จที่เราได้ต่อปีต่อปี ถ้าเราจ่ายไม่ ถ้าเราส่งไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เราก็จะได้รับบำเหน็จก้อนนี้คืน เมื่อเราอายุครบ ห้าสิบห้า ปี และก็สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ จะสังเกตนะคะในช่อง สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนี้จะเป็นในส่วนของการจ่ายเงินสมทบที่มีส่วนของนายจ้างมาด้วย เนื่องจากตอนนั้นเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ส่วนในช่องสีเขียวนี้ ก็จะเป็นเงินสมทบของเราเอง แต่ไม่มีส่วนของนายจ้างเนื่องจากเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กับ สามสิบเก้า นะคะ กรณีในส่วนของบำเหน็จชราภาพ เมื่อเรา ดูในส่วนของเงินสมทบผู้ประกันตนแล้วสมทบนายจ้างแล้ว แล้วก็เงินสมทบของรัฐแล้ว เราก็จะได้เงินรวม บำเหน็จชราภาพของเราต่อปีนะคะ ซึ่ง ในนี้จะส่งประมาณไม่ไม่ถึง สิบห้า ปีนะคะ ก็จะได้รับบำเหน็จที่ หนึ่งแสนห้าพันสามร้อยยี่สิบสอง บาท ในกรณีที่เรา แจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน และก็ในส่วนของการลาออกนะคะ แล้วก็อายุครบ ห้าสิบห้า ปีนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของหลักเกณฑ์และเงื่อนไข การรับกรณีบำเหน็จและก็บำนาญนะคะ ซึ่งรายละเอียดนะคะ สามารถทบทวนแล้วก็ดูได้ และสงสัยตัวไหนที่เกี่ยวกับบำเหน็จกับบำนาญ สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะ ยกเว้นในส่วนของกรณีที่ว่าเงินจะเข้าวันไหนยื่นไปแล้วได้เมื่อไหร่ อันนี้ไม่สามารถตอบได้จริงๆ ต้องติดต่อสำนักงานประกันสังคมที่ไปยื่นเรื่องนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดหรือเงื่อนไขต่างๆเกี่ยวกับการรับบำเหน็จและบำนาญ หรือรับบำนาญไปแล้ว สาม ปีเสียชีวิต อ่า ส่วนที่เหลือจะได้รับไหม หรือกรณีที่ทุพพลภาพ แล้วส่งประกันสังคมมาแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญ ซึ่งในรายละเอียดถัดๆไปเราจะนำมาเสนอในคราวหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ